กราบสวัสดีสวีดัตกันด้วยครับ กลับมากันอีกแล้วนะครับผมกับผมนะ เออ ซึ่งวันนี้ก็อยู่กันในงบที่เรียกว่าไม่ไปไหนผมเอาเท่านี้ เออ จะเล่นแบบนี้ยาวๆครับผม เออ ซึ่งเมื่อวานเรา ซัดซัดนัวเข้าไปที่แบบ อือหือที่เรียกว่ามังกรเออ เทพเจ้ามังกรแหละ โอ้โห ดอกนี้ เออ ซึ่งวันนี้ฮะ มาเปิดที่ห้ากันแล้วกันนะ เออ เรียกว่าวันนี้อาจจะมาโหดนิดนึงครับผม ใครที่รับไม่ค่อยได้ก็ปิดไปฮะ เออ เพราะอันนี้ผมก็เอากำไรจากคราวที่แล้วมาแบ่งเล่นเหมือนกันนะครับผม เออ คือการเล่นพวกเนี้ย ต้อง คิดสักนิดนึงครับว่า เออ โอ้โห แต่ว่า เฮ้ยเฮ้ยเริ่มเดือดป่ะ คือถ้าคลิปนี้ไม่ได้ก็ขออภัยนะ เออ หรือไม่ไม่เป็นอะไรอยู่แล้วอะ คือผมไม่เป็นอะไรอยู่แล้ว เฮ้ว่า อ้าว ขออนุญาตข้ามก่อนแล้วกัน แม่งเอ้ย เออ ผมเผลอลั่นไปนัดหนึ่งนะ เออ คือที่ผมบอกก็คือเกมพวกเนี้ย ถ้าได้แล้วเราใส่สุดเนี่ย อืม โอกาส ระเบิดเนี่ย โอ้โห ตัวแตกเนี่ยเรียกว่า เยอะมากๆ เพราะฉะนั้นเราต้องแบ่งจัดสรรให้ดีๆฮะ เออ จริงๆนะ ห้าร้อยเนี่ย ถือว่าค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แต่ว่า ก็ เอ้ย โอ้ โว้ว เมื่อวานเทพราชามังกร วันนี้มังกรทอง โอ้ย เหลือจะเชื่อ โอ้โห ร้อนเลย โอ้โห อ้วนอุ่นเลย หัวอุ่นเลย อีกตัวปะล่ะ อีกตัวเราปัดจบเลยนะ อื้อหือ โอ้ยโอ้ย กระตุก กระตุกกระตี้กันไปหมดเลย เฮ้ย โอ้โห เหลือจะเชื่อ เออ เราต่อก็คือ อธิบายต่อคือการเล่นเนี่ย อืม ไม่จำเป็นต้องงบห้านะ เออ งบร้อยผมก็เล่นได้ อ่า งบสองร้อยสามร้อยเนี่ย เล่นได้ฮะ เออ ห้าสิบผมเคยปั้นมาแล้ว ปั้นมาถึงสองร้อยอ่ะ เออ หรือว่าใครอยากดูไหม ใครอยากดูผมเล่นให้ได้นะ แต่ว่า ถ้าคลิปนั้นน่ะ มันต้องใช้เวลานานนิดนึงครับ เพราะเราจะปรับแบบ สูงๆไม่ได้ไง เข้าใจปะ มันจะได้อยู่ราวประมาณ ศูนย์จุดห้า เออ ผมจะไล่ตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง ก่อนเลย พอขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะมันต้องใจเย็นๆมากครับ การเล่นแบบ งบน้อยนิดนึง เออ มา สวยงามแล้วเป็นระเบิดปูระเบิดฮะ เออ ห้าร้อยแล้วกัน ถึงไหม สามร้อย โอ้ ถึงไม่เลว โอเค อีกหน่อยแล้วกัน อยากให้ไปแตะสัก ห้าร้อยอ่ะ เออ จะเป็นอะไรที่ very good มากเลยนะ เออ ปูใส่ฟ้าตัว ไอ้ตัว ตัว ตัวนี้ อะไรไม่ใช่ปูสายฟ้า แมงกะพรุนไฟฟ้า โอเคมา อืม โอเค เฮ้ย อีกนิดนึง ปลาทอง ปลาทองไม่ออกนะโห ตัวเดียวสงสัยจะแค่เทพเจ้ามังกรตัวเดียว <laughs> มังกรทองตัวเดียวซะมั้งเนี่ย เฮ้ย อือหือ อือหือ ดูนั่นสิ ท่านผู้ชมดูอะไรนั่นสิ เนี่ย ถ้าเราอยู่ต่อ ผมบอกเลยว่า เซตหล่อแน่นอนแหละ อยู่ต่อเซตหล่อเลยอ่ะ เออ เพราะมันจะไม่มาแล้ว ดู ดูทรง คือมันจะตึงอ่ะ ไม่ใช่ไม่มา คือมันจะตึง โอ้โหปะ พอดีกว่า จบที่สองหนึ่งหกหนึ่งสองหกเก้าแล้วกัน งวดนี้ฮะ เออ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ ใครอยากเล่นก็ไปหาเล่นกันเอง อันนี้ชื่อเกม fishinggod หรือใครอยากเข้ากลุ่มนะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะผมไปพูดคุยกันได้ครับ บ๊ายบาย
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it.